นักเรียนไปดูเองนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหน้าที่นะครับของเรือและก็อากาศยานต่างชาติในการผ่าน อันนี้เป็นของช่องเดินเรือหมู่เกาะคล้ายๆกันไม่แตกต่างกันมาก ครับ หลักหลัก หลักเลยนะครับผมจะสรุปเลยนะครับ สรุปนะครับหลัก พื้นที่ที่ผมได้พูดถึงในวันนี้เป็นเรื่องของเขตที่ รัฐชายฝั่งสามารถใช้อำนาจอธิปไตยโดยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ในการมีอำนาจอธิปไตยโดยสมบูรณ์ของรัฐชายฝั่งในพื้นที่อาณาเขตทางทะเลไม่ว่าจะเป็นน่านน้ำภายใน หรือทะเลอาณาเขตช่องแคบระหว่างประเทศ และน่านน้ำหมู่เกาะ พื้นที่ต่างๆนะครับจะต้องยอมสละอำนาจอธิปไตยบางส่วนให้กับเรือต่างชาติในการ ใช้สิทธิในการผ่าน การสละอำนาจอธิปไตยนิดหนึ่งนะครับเพื่อ ให้เรือต่างชาติสามารถใช้สิทธิ์ในการผ่านได้ ซึ่งในการผ่านก็จะต้องผ่านแบบรวดเร็วต่อเนื่องไม่ชักช้า และการผ่านนั้นจะต้องไม่ ก่อให้เกิด ปฏิปักษ์ ไม่กระทบกับความมั่นคงรัฐชายฝั่งไม่กระทบกับศีลธรรมไม่กระทบกับความสงบเรียบร้อยของรัฐชายฝั่ง ถ้ากระทบ รัฐชายฝั่งสามารถที่จะจับกุมดำเนินคดีหรือ บังคับให้เรือนะครับลำนั้นออกจากทะเลนาเขตได้ หลักมีแค่นี้ครับส่วนในบริเวณที่เป็นช่องแคบระหว่างประเทศก็คือเป็นบริเวณพิเศษ รัฐช่องแคบไม่สามารถที่จะขัดขวางไม่ให้เรือ ต่างชาตินะครับเดินเรือผ่านบริเวณช่องแคบระหว่างประเทศนั้นได้อันนี้เป็นเรื่องของรัฐ ช่องแคบ และบริเวณที่เป็นน่านน้ำหมู่เกาะก็เป็นเรื่อง เรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากอันคอสหนึ่งเก้าแปดสองบังคับใช้ บริเวณดังกล่าวมันก็จะเป็นการก่อให้เกิดน่านน้ำภายในรัฐหมู่เกาะแล้วน่านน้ำภายในรัฐหมู่เกาะก็จะมีอำนาจอธิปไตย
จบปริญญา
ดังกล่าวก็ต้องถูกอะไรครับลดลงลดทอนลงเพื่อที่จะให้ รัฐชายฝั่งใช้สิทธิในการผ่านโดยสุจริต หลักมีแค่นี้เองครับสรุปง่ายๆสั้นในพื้นที่ที่ รัฐชายฝั่งมีอำนาจอธิปไตยโดยสมบูรณ์ นะครับส่วนในอาทิตย์ต่อไปครับในอาทิตย์หน้า เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ
เลยค่ะ
เอ่อ เราจะมาเรียน